สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยครับท่านดูสิครับสวยงามการไหมสวยงามครับท่าน ตัวหนังสือชัดแจ๋วมากนะครับเห็นชัดเจนมากเลยครับท่านไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับท่านแล้วก็บรมรูปพงท่านก็มีการสึกหรออยู่นะครับแต่นิดๆหน่อยๆครับท่าน เหรียญนี้นะครับ สวยงามการนะครับท่านเป็น แบบนี้หายากนะครับที่มีลักษณะแบบนี้ครับดูสิครับตามขอบเหลี่ยมควรจะมีรอยบุบรอยบี้เยอะกว่านั้นแต่ดูสิครับมีนิดเดียวเองครับท่านแบบนี้หายากไหม หายากพอสมควรครับที่จะได้มี ลักษณะสมบูรณ์แบบนี้ครับท่านหายากมากจริงครับสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตแต่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านเพราะว่าได้มาวันนี้ครับสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญเหลี่ยมแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สุดยอดจริงครับหายากพอสมควรนะครับในตอนนี้ครับแทบจะหาไม่เจอเลยครับในระบบหมุนเวียนสำหรับพระเศียรเล็ก ทุกพศนะครับท่านจะเป็นปีพศอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้หายากมากนะครับท่าน โดยเฉพาะเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดนั่นแหละยิ่งลำบากเลยครับท่านทุกวันนี้หาจับแทบจะไม่เจอแล้วนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในคือสีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สุดยอดจริงครับก็จะหาเจอได้เลยโอ้โห เล่นผมเอาท้อแล้วท้ออีกครับท่านหาจนตาลายครับดูเหรียญแต่ละวันนะครับเพื่อที่จะเลือกมั่งทอนลูกค้ามั่งอะไรนะครับตาลายไปหมดครับ โดยเฉพาะเหรียญ1 บาทกับเหรียญ2 บาทนี่จับมั่วไปเลยครับ ผิดถูกไม่รู้ครับตอนนั้นบางวันมันก็เร่งบางวันก็มีลูกค้าเลยอะไรประมาณนั้นแหละครับท่าน บางวันก็นั่งเหงาครับบางวันก็รู้สึกว่าจะ โดยเฉพาะ เสาร์อาทิตย์ครับผมไม่มีวันหยุดนะครับทำงานโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่เยอะมากครับคุณครับ มาดูกรอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยเหรียญนี้นะครับท่านโอ้โหครับสุดยอดครับท่าน ก็มีการสึกหรออยู่นะครับท่านเหรียญนี้ครับดูใกล้ดีกว่านะ นี่ครับชัดแล้วครับ ก็มีการสึกหรออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านแต่ก็ไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับท่านการสึกหรอมีแน่นอนครับรอยบุบรอยบี้ไม่มีนะครับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ย รอยบุบรอยบี้อยู่ตามขอบวงกลมนะครับท่านแต่ตรงกลางไม่มีเลยนะครับแบบนี้สมบูรณ์แบบมากครับท่าน มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรครับ นี่ครับชัดเจนแล้วครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับ สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2532 ครับท่าน 2532 นะครับนี่ครับ ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากแน่นอนครับสำหรับปี 2532 เนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงไปนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่100 ล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน100 ล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่านจำนวนการผลิตนะครับตั้ง100 ล้านเหรียญเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน ขยับขึ้นมาจาก100 บาทนะครับท่านขยับขึ้นมาอีก20 บาทครับเป็น120 บาทไปแล้วนะครับท่าน สำหรับ UNC นะครับ120 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกที่เหรียญละ25 ถึง 40 บาทเลยนะครับ